ไทยดิ้นรนหาทางง้อนักท่องเที่ยว เหตุยุโรปเงินเฟ้อตั๋วแพง หมดอารมณ์ไม่อยากมา ก็คือตอนนี้ยุโรปเขาก็มีสถานการณ์น้ำมันแพงเอ่ยทำให้มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อเรื่องของแพง แล้วก็ที่สำคัญคือตั๋วเครื่องบิน เนื่องจากน้ำมันแพงตั๋วเครื่องบินก็แพงขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัว ก็ทำให้เอ๊ะแต่จริงๆแล้วนี่คิดดูในแง่หนึ่งแล้วมันควรจะตรงกันข้ามนะหมายความว่าถ้าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันสูงขึ้น น่าจะอยากมาที่ที่มันถูกกว่าใช่ไหม ถึงแม้ตั๋วจะแพงน่าจะประมาณว่าแพงแค่ตั๋วเอง แล้วก็บินมาก็ที่เหลือก็อ่าอย่างมาไทยก็ถูกถูกถูกหมดแล้ว แต่สถานการณ์กลับตรงกันข้ามนะครับ กลายเป็นว่ามาน้อยลง ก็คือไม่ใช่เฉพาะยุโรปหรอก อเมริกาหรือแคนาดาหรือประเทศที่ไกลๆเขาก็มาไทยน้อยลงครับก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ว่าอ่าคนที่เรารู้จักแฟนหรือเพื่อนหรือครอบครัวมีใครไหมที่แบบว่าเออตอนแรกว่าจะมาแต่ว่าตั๋วแพงไว้เลื่อนไปก่อนดีกว่า อยากจะรู้ว่ามีเยอะไหม แล้วทีนี้คือการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเขาก็ดิ้นรนอย่างมากที่จะไปโฆษณาไปจับมือพันธมิตรก็คือบริษัททัวร์ต่างๆเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาถามว่าถ้าคนอยากมาอยู่แล้วเนี่ยก็คงไม่ได้ต้องจำเป็นต้องดิ้นรนโฆษณาขนาดนี้ แต่ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะโฆษณาแค่ไหนคืออย่างเช่นแบบว่าจะเสนอแพ็กเกจอะไรต่างๆให้จูงใจให้มาหรืออะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าแพ็กเกจนั้นก็คือหมายถึงว่าเอกชนเขาเป็นคนทำแพ็กเกจว่าเออจองโรงแรมควบนู่นนั่นนี่แล้วจะได้ราคาคุ้มอยู่กี่คืนก็จะคุ้มหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทางส่วนของคนจัดการประเทศก็ยังเหมือนเดิมก็คือไม่เคยให้โปรโมชั่นใดๆเลยทั้งทั้งที่ก็จะมีข่าวอยู่เรื่อยท่านผู้นั้นปลื้มปีนี้นักท่องเที่ยวถึงสิบล้านแน่ปีหน้าถึงสิบแปดล้านอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าถามจริงๆนะถึงปีหน้าจะได้สิบแปดล้านเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยของของเดิมเลยทั้งทั้งที่ที่อื่นน่ะเม็กซิโกซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นประเทศท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วเนี่ยเขาทะลุของเดิมไปแล้วดูไบมาลดีฟก็จำนวนนักท่องเที่ยวทะลุทะลวงของเดิมไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าของเรายังปีหน้ายังหวังได้แค่ครึ่งเดียวของของเดิมแต่เราก็เหมือนกับปลื้มมากภูมิใจมากอย่างเงี้ย จริงๆมันจะถึงนะมันน่าจะมากกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีโปรให้เพราะว่าสำหรับประชาชนในประเทศเนี่ยเรายังมีโปรโมชั่นเลยใช่ไหมเที่ยวด้วยกันหรือว่าเที่ยวไทยให้หายคิดถึงอะไรเงี้ยทำไมมีทำไมขยันมีเต็มไปหมดทำไมของนักท่องเที่ยวทำไมไม่มีคือไม่ได้ต้องให้มากเท่าเขาหรอกเดี๋ยวเขาน้อยใจก็เอาแบบว่าแค่นิดๆหน่อยๆก็ได้คือส่วนลดซื้อตั๋วเครื่องบินในประเทศหรือว่าจองโรงแรมในประเทศที่เข้าร่วมโครงการอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปก็ทำได้นี่แปลกเหมือนกันเพื่อนๆลองเดาดูว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมให้โปรกับนักท่องเที่ยวสิ่งที่เขาทำคือโฆษณาในข่าวนี้นะครับ เงินเฟ้อทุบมูดนักท่องเที่ยว ยู เค ไม่ได้หมายถึงเฉพาะ ยู เค หรอกก็คือประเทศอื่นในยุโรปด้วยนั่นแหละ เพราะมีปัญหาเดียวกันหมดนี่ การท่องเที่ยวลอนดอนเน้นคุ้มค่า เราไม่ได้บอกว่าเน้นถูกนะ เน้นคุ้มค่า ก็หมายถึงว่ามาเที่ยวไทยแล้วเนี่ยมันคุ้ม คุ้มกับไอ้ค่าตั๋วแพงๆที่คุณจ่ายมา มาแล้วก็เจอแต่ถูกถูกถูก ฉะนั้นมันคุ้ม ตอนแรกก็แปลกใจว่าเออในเมื่อค่าของในประเทศเขาแพงต่อให้ตั๋วมันแพงก็ตามเนี่ย เขาน่าจะอยากมานะ เพราะว่ามันที่เหลือมันก็ไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ทำไมตรงกันข้าม สิ่งที่ออฟอยากจะสื่อก็คือถ้าเกิดเขายอมให้โปรเหมือนกับที่ให้กับ ประชาชนในประเทศเนี่ยนะ มันน่าจะฟื้นได้เร็วกว่านี้ นี่คือปีหน้าเรายังหวังได้แค่ยังไม่ถึงครึ่งของของเดิมเลย ทั้งที่ประเทศคู่แข่งอย่างที่บอกเนี่ยเขาทะลวงของเดิมไปแล้วเรียบร้อย อย่างยุโรปนี่เกือบจะเท่าของเดิมแล้วเรียบร้อยนะ ของเรานี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ก็แปลกใจเขาไม่อยากให้มันฟื้นเร็วหรือยังไง หรือแบบว่าเออจะได้มีอะไรมาคุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฟื้นเร็วก็เดี๋ยวก็จบแล้ว คือการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศ ฉะนั้นถ้าการท่องเที่ยวฟื้นเร็วเศรษฐกิจก็ฟื้นเร็วไง ฉะนั้นการให้โปรเนี่ยซึ่งไม่ได้จำเป็นต้องให้เยอะเท่าคนในประเทศด้วยซ้ำเนี่ยมันก็น่าจะกระตุ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ก็แปลกใจว่าไม่เคยมีข่าวไหนที่จะทำเลย สำนักงานของการท่องเที่ยวของไทยในลอนดอนบอกว่าตลาด ยู เค เน้นเดินทางระยะใกล้ ก็คือเขาระยะไกลมันแพงไง คาดไทยฟื้นตัวกลุ่มสุดท้ายปลายปี หกหก ชี้ตั๋วเครื่องบินราคาสูง อ๋อ ต้องบอกก่อนคือช่วงเนี้ยข่าวก็จะเป็นเชิงว่านักท่องเที่ยวใกล้ๆอย่างมาเลเซียหรืออินเดียเนี่ยมาไทยเยอะ นักท่องเที่ยวใกล้ๆนี่เรียกได้ว่าฟื้นตัวมากแล้ว ทำไมเขายังต้องอยากไปง้อคนไกลๆ เพราะว่ามีข่าวหนึ่งเขาบอกอยู่ คือนักท่องเที่ยวใกล้ๆมาเยอะก็จริง แต่ว่ามูลค่าเนี่ยมันยังเทียบพวกนี้ไม่ได้ พวกไกลๆอ่ะ อเมริกายุโรปอะไรพวกเนี้ยเขามาไกลแล้วเขาก็อยู่นานแล้วเขาก็จ่ายเยอะนะไม่เหมือนพวกใกล้ๆคือมาสั้นจ่ายน้อยอะไรอย่างเงี้ย คือระหว่างมากที่สุดคือจีน มาสั้นจ่ายเยอะโอ้โหเข้าเป้าทุกอย่าง แต่บังเอิญจีนมาไม่ได้อ่ะ พวกใกล้ๆก็มาสั้นแต่จ่ายน้อย เราก็โอ้ก็ยังไม่ปลื้ม ยังได้รายได้น้อยอยู่ดี ฉะนั้นเราต้องหวังพวกมายาวแต่จ่ายสูง อ่า แต่ปรากฏว่าเขาเจอเรื่องตั๋วแพงเลยไม่ค่อยมา ฉะนั้นเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายต่อหัวของฝรั่งเวลามาเนี่ย คือเขาพักกันทีหนึ่งคือ เก้าถึงสิบ วันเนี่ยต่อทริปเนี่ย ใช้เฉลี่ยครั้งละนะ ต่อทริปเนี่ย ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน เลย ซึ่งถ้าเทียบกับคนไทยที่เที่ยวในประเทศเนี่ยใช้จ่ายเฉลี่ยแค่ครั้งละ สี่พัน บาทเท่านั้น ต่างกัน สิบ กว่าเท่าอะครับ ฉะนั้นเขาต้องอยากได้อยู่แล้วแหละ ก็น่าแปลกใจอีกอะอยากได้ทำไมไม่ให้โปรเขาแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ให้อย่างเงี้ย งง อ๋อ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ย อ่า บอกว่าตั๋วเครื่องบินราคาสูง นักท่องเที่ยวกังวลเรื่องสุขอนามัย หมายถึงอะไร อย่าบอกนะว่าหมายถึงโควิด ไม่น่าจะใช่นะ หวั่นปัญหาเงินเฟ้อ ทุบมูดเดินทางท่องเที่ยว เตรียมนำเสนอประเทศไทย Affordable Luxury Destination คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดหรูที่ราคาสัมผัสได้ จุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่คุ้มค่าคุ้มราคาสอดคล้องภาวะเศรษฐกิจก็เนี่ยแหละถ้าเกิดเขามองว่ามันคุ้มถึงแม้จะตั๋วแพงก็ตามเนี่ยแต่มาแล้วที่เหลือถูกเนี่ยทำไมเขาจึงกลายเป็นไม่ค่อยจะมาก็ตอนนี้คน ยู เค ก็เน้นเที่ยวในประเทศแล้วก็เน้นเที่ยวแถบใกล้ๆก็คือยุโรปด้วยกันเองอย่างเช่นไปเที่ยวแถบชายทะเล อย่างเช่นไปสเปนโปรตุเกสไซปรัสหรือกรีซก็คือเป็นประเทศทะเลที่อยู่ใกล้ๆส่วนตลาดเที่ยวระยะไกลเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยคิดว่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ฟื้นช้าๆคือถ้าไม่ได้เบื่อไอ้ที่อยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้คิดจะมา เขาบอกว่ามาจากปัจจัยหลายประการที่ทำให้ไม่ได้อยากมาก็คือเรื่องของบัตรโดยสารราคาเครื่องบินที่สูงขึ้นความกังวลเรื่องสุขอนามัยที่ต้องอยู่บนเครื่องบินเป็นเวลานานไม่น่าจะใช่มั้งถ้าสุขอนามัยเรื่องอื่นเนี่ยมันก็เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าอยู่บนเครื่องบินเวลานานแล้วต้องกังวลเนี่ยอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปไหนละแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องโควิดเนี่ยก็อย่างที่บอกคือไม่ไม่น่าจะเกี่ยวไม่งั้นก็ไม่ต้องคิดจะเที่ยวไหนเลยอ่ะ ฉะนั้นกว่าจะกลับมาสำหรับตลาดเที่ยวระยะไกลน่าจะเป็นปลายปีหกหกโอ้โหชอบเป็นส่วนตัวหนีความวุ่นวายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า พบว่านักท่องเที่ยวอังกฤษให้ความสนใจกับความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงจุดหมายปลายทางที่มีภาพลักษณ์ของความวุ่นวายเที่ยวบินน้อยต้นทุนเดินทางสูงปัจจัยบวกที่ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจากอังกฤษเดินทางเข้าไทยในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้และไตรมาสแรกของปีหน้าประกอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางมหาสมุทรอินเดียและแคริบเบียนอ๋อคู่แข่งเขาราคาเขาสูงขึ้นไงทำให้เออน่าจะมาสนใจถูกๆอย่างเรานะ อ่ะก็แสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ว่าจะมาแต่ไทยอย่างเดียวนะเออเขาก็ไปเนี่ยเนี่ยก็พูดถึงคู่แข่งคือตะวันออกกลางหรือมหาสมุทรอินเดียก็คืออินเดียนั่นแหละแล้วก็แคริบเบียนเพราะฉะนั้นเรามีคู่แข่งอีกเยอะเลย เงินเฟ้อพุ่งกระทบการเดินทางในอังกฤษยังประสบปัญหาเงินเฟ้อขั้นรุนแรงน่าจะเป็นอันดับต้นๆของยุโรปด้วยนะส่งผลให้ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นและอาจจะกระทบต่อเนื่องไปจนถึงการตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวส่งผลให้การลดราคาหรือการนำเสนอโปรโมชั่นราคาพิเศษเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาเลือกประเทศ จริงๆเราน่าจะมีโปรแบบอย่างเช่นโปรเฉพาะจังหวัดอ่าใครมาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็อ่าอะไรดีบัตรขึ้น บี ที เอส ฟรีสามวันหรือเจ็ดวัน <laughs> ฝันไปไหมเออหรือว่ามาอยู่ในภูเก็ตก็อ่าบัตรขึ้นอะไรดีแท็กซี่ฟรีไปกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อลืมไปหวังกับคนจัดการประเทศที่งกมหางกก็เป็นไปไม่ได้คืองกนะงกแต่ว่าเวลามีผลงานเนี่ยชอบคุยก็คือนักท่องเที่ยวบางส่วนมีแนวโน้มที่จะเลือกเดินทางแบบสั้นลงหรือไปประเทศที่ใกล้ขึ้นเพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยอันนี้จริงเลยคือของเดิมเนี่ยอย่างตัวออฟกับจีเนี่ยออฟกลับมาจากยุโรปตอนเดือนมิถุนาเนี่ยเดิมออฟก็ตั้งใจว่าตุลาออฟก็จะไปต่อเลยขอวีซ่าอะไรเตรียมไว้ก่อนปรากฏว่าออฟก็เป็นคนพูดข่าวเองด้วยเรื่องตั๋วราคาแพงขึ้นเกือบเท่าตัวเราก็เลยตัดสินใจไปประเทศเพื่อนบ้านก่อน แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ได้ schedule ลง schedule ลงตัวแล้วว่าจะไปยุโรปตอนปลายปี เพราะว่าบังเอิญได้ตั๋วมหาถูกพอดีด้วย โอ้แจ็คพอตมาก แล้วทางการท่องเที่ยวทำอะไร ก็คือการท่องเที่ยวจะมุ่งเน้นทำงานร่วมกับบริษัทนำเที่ยว ก็เห็นข่าวกี่ข่าวก็แบบนี้ทุกทีแหละก็ไปจับมือกับบริษัทนำเที่ยวของประเทศนั้นๆเอ่อทั้งบริษัทนำเที่ยวแบบ tour agency และบริษัทแบบ online travel agency ก็คือพวกเว็บรับจองต่างๆ ก็คือส่งเสริมการขายท่องเที่ยวไทย ทั้งแบบล่วงหน้าและแบบ last minute เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ไทยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบคุ้มค่า value for money ซึ่งให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เตรียมจัด Joint Marketing หรือ Partner on Demand กับสายการบินต่างๆ ทั้งบินตรงหรือเป็นแบบ code share code share ก็คือเหมือนกับว่าใครจะมาแล้วก็ไปลงจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพอย่างเงี้ย code share คือเหมือนกับว่าสมมติบินบินเป็นอะไรดีลุฟฮันซ่าก็ได้ แล้วอยู่ดีๆก็มาเปลี่ยนเครื่องเป็นบางกอกแอร์เวย์สได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อตั๋วบางกอกแอร์เวย์สใหม่หรืออะไรเงี้ย ก็คือบินไปต่อที่จุดหมายอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพได้ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อตั๋วต่างหาก แล้วก็กระเป๋าก็โหลดไปจนถึงปลายทางเลย ไม่ต้องไปรับกระเป๋าแล้วก็กลับมาเช็คอินใหม่ ก็ไม่ว่าจะดูข่าวไหนกี่ข่าวกี่ข่าวก็ก็เหมือนเดิมคือเราจะมุ่งทำการตลาดเสนอขายแพ็กเกจท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายในรูปแบบแพ็กเกจท่องเที่ยวหลายเมืองเพิ่มขึ้น อันจะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยพำนักได้นานขึ้น แล้วก็ส่งเสริมการขายท่องเที่ยวในรูปแบบ value add activity service เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายในการทำกิจกรรมท่องเที่ยวมากขึ้น ครับก็เป็นแผนกขายที่ประหยัดมาก ก็คือกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ยินแต่จะไปขายขายขายก็ก็ถูกแล้วเขาก็เป็นแผนกขาย แล้วก็ไทยก็อยากจะได้ลูกค้ามากขึ้นก็ต้องขายขายขาย ก็มันเป็นการขายแบบเก่าไหม เหมือนสินค้าชนิดไหนอยากขายได้มากขึ้นก็อัดโฆษณาไปในทีวีอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำแค่อัดอัดอัดไปเยอะๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่ออฟคิดประมาณว่าหนึ่งคือน่าจะมีโปรอย่างที่บอกให้เขาเห็นว่าเอ้ยประเทศเอาจริงนะ โปรนี้มาจากของรัฐเองเลยนะ ที่จะให้อะไรเงี้ยสองก็คืออาจจะทำอะไรที่มันถาวรมากขึ้น อย่างเช่นอะไรดี คิดเล่นๆนะเออเป็นช่อง YouTube ที่ไม่ได้ว่าเอาจะเอาแต่เสนอแต่ความสวยๆสวยๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนว่าทุกอย่างที่มันเป็นไทยอ่ะคือไม่ได้ต้องเป็นไทยเสร็จแล้วก็เพื่อจะขายของหรืออะไรเงี้ยนะมีคลิปที่โปรโมทบ้างแต่ว่าพูดไม่ถูกอ่ะอย่างเช่นแบบว่าจุดกำเนิดของผ้าไหมหรือ ครับก็คิดเล่นๆนะครับก็แค่ว่าแปลกใจว่าถ้าเกิดว่าคนเขาจะมากันอยู่แล้วเนี่ยเราก็คงไม่ต้องไปทำการตลาดอะไรกันขนาดนี้หรือต่อให้ไปทำการตลาดก็ยังเป็นลักษณะเดิมๆก็คือจับมือเอเย่นสารพัดจับมือสายการบินเพื่อที่จะออกแพ็กเกจวงเล็บตัวเองไม่ได้เป็นคนให้เองแต่ว่าให้เอกชนเป็นคนให้อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือตัวเองไม่เคย ต้องคิดโปรอะไรของตัวเองเลย เหมือนกับว่ามันก็เป็นโปรในลักษณะเดิมๆ ลูกค้ามาน้อยก็ไปอัดโฆษณาเยอะๆเยอะๆให้ลูกค้าอยากมาอย่างเงี้ย เออ ออฟก็บอกไม่ถูกหรอกมันต้องเป็นลักษณะไหน แต่ออฟก็คิดได้แค่อ่าโปรหรือแล้วก็ทำการส่งเสริมที่มันอยู่ได้ยั่งยืน ไม่ใช่ว่าไปโฆษณาภาพลักษณ์ให้อยากมาเที่ยวทีนึง ทำกันไปทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ